สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว อาจารย์มอซัดชวน หลีกภัย พูดนิ่มแต่อำมหิต ไร้เกียรติ เข้าข้างเจ้าหน้าที่สลายม็อบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกรินทร์ ต่วนศิริ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หรือมอ วิทยาลัยเขตปัตตานี แสดงความคิดเห็นถึงการทำหน้าที่ของนายชวน หลีกภัย ประธานรัฐสภา ความว่า พี่จิ๋ว จีรนุช เปรมชัยพร ผู้แทนริเริ่มเสนอกฎหมายฉบับไอลอว์ได้อภิปรายส่งท้าย ชี้ให้เห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นหน้ารัฐสภาวันนี้ ว่าเป็นสิ่งที่น่าผิดหวัง ทั้งๆที่หลายคนเป็นคนรุ่นใหม่ การอภิปรายด้วยท่าทีให้เกียรติต่อสภา แต่ประธานชวน หลีกภัยก็กลับตอบเข้าข้างเจ้าหน้าที่ว่าปฏิบัติงานได้ดีแล้ว และพูดตีกินอาจารย์จรว่าที่ผ่านมาอาจารย์จรบอกว่าไม่มีการชุมนุม ทำไมนิสัยคุณชวนไร้เกียรติเยี่ยงนี้ การพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่จิตใจอำมหิตยิ่งนัก คนแบบนี้น่าเคารพตรงไหน ในสถานการณ์ที่ประชาชนบาดเจ็บ และโดนละเมิดสิทธิเช่นนี้ ด้านจรอภิปรายสรุป รัฐสภาอย่าทำให้ประชาชนผิดหวัง ย้ำ ถึงเวลาต้องร่วมสร้างประเทศกับคนรุ่นใหม่ พร้อมให้ตรวจสอบไอลอว์เต็มที่ ที่รัฐสภา นายจอน อึ๊งภากรณ์ ผู้อำนวยการไอลอว์ในฐานะผู้ริเริ่มเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ กล่าวอภิปรายสรุปว่า เราไม่ได้คิดว่าไอลอว์จะเป็นศูนย์กลางของการอภิปราย การอภิปรายโจมตีนั้นกระทำง่าย แต่พิสูจน์ได้ยาก ต่อให้เราพูดว่าเราเจตนาดีแค่ไหน ถ้าเขาไม่เชื่อก็คงไม่เชื่อ ซึ่งจริงๆแล้วประเด็นสำคัญอยู่ที่เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญ การกล่าวหาเจตนาไอลอว์เป็นการบิดเบือนประเด็น ใครอยากจะรู้เรื่องไอลอว์มาติดต่อ อยากรู้รายรับรายจ่ายหรือแหล่งทุน เรายินดีให้ข้อมูลและอ่านได้จากเว็บไซต์ของเรา ไอลอว์ตั้งขึ้นเพื่อพิทักษ์สิทธิเสรีภาพของประชาชน ตามอนุสัญญาที่ประเทศไทยเป็นภาคี เราทำงานตามหลักวิชาการทุกเรื่อง เราเห็นว่าเป็นสิทธิเสรีภาพที่แสดงความเห็นได้เราไม่อาจกำหนดได้ว่าการร่างรัฐธรรมนูญนั้นจะไปห้ามประชาชนแก้ข้อนั้นข้อนี้ได้ เราไม่อาจทำตัวใหญ่กว่าประชาชนได้ ที่สำคัญประเทศไทยกำลังเปลี่ยนแปลง คนรุ่นใหม่ในปัจจุบันไม่เหมือนกับคนรุ่นใหม่ในอดีต เป็นผลพวงแห่งเหตุการณ์หลายอย่างที่ประชาชนถูกละเมิดสิทธิ หากรัฐสภาไม่ทำความรู้จักกับคนรุ่นใหม่ จะไม่มีทางแก้วิกฤตได้ ผมเสนอว่าควรเชิญคนรุ่นใหม่ที่เรียกร้องประชาธิปไตยมานั่งคุยกับพวกท่าน ท่านอาจจะมองเขาในแง่ดีและเข้าใจมากขึ้น ท่านอาจเจอหลานของท่านมาคุยกับท่านก็ได้ รัฐสภานี้แย่กว่ารัฐสภาเก่าเยอะ แย่กว่าหมายถึงอาคารที่ถูกล้อมโดยค่ายทหาร ประชาชนที่จะมาที่นี่รู้สึกไม่ปลอดภัย การใช้กำลังของตำรวจไม่ชอบธรรม ไม่เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชน ผมอยากให้สภานี้มีลานหรือห้องประชุมใหญ่ที่ต้อนรับตัวแทนของประชาชนกลุ่มต่างๆ เพื่อให้รัฐสภาและประชาชนได้คุยกัน ผมคาดหวังว่ารัฐสภานี้จะช่วยแก้ไขปัญหาของประเทศ และสร้างความเข้าใจในหมู่ประชาชน เปิดโอกาสได้คุยกัน นี่คือความหวัง ถ้าท่านทำให้ผิดหวัง ประเทศเราจะแย่ ท่านมีภารกิจที่หนักที่ต้องสร้างความเข้าใจและลดความตึงเครียดในสังคม และทำให้ข้อเรียกร้องของประชาชนได้รับความสนใจ นายจรกล่าว ด้านนายชวน หลีกภัยประธานรัฐสภากล่าวชี้แจง กรณีที่นายจรพาดพิงการทำงานของรัฐสภาว่า ทหารไม่ได้อยู่ในนี้ วันก่อนที่เขาเข้ามาก็ขอให้ออกไป ถ้าการชุมนุมโดยสงบ หากเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรง ย่อมมีความผิดแน่นอน จึงต้องมีการตรวจสอบเพื่อให้ทุกอย่างเกิดความกระจ่าง โดยเฉพาะคนที่ถูกยิง รัฐสภาของเราต้องเป็นที่พึ่ง หากมีปัญหาก็ต้องช่วยกันแก้ไขกันไป จากนั้นเข้าสู่การนับองค์ประชุมเพื่อลงมติต่อไป โดยวิธีการขานชื่อเป็นรายบุคคล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ